สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่วันเลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์การใช้สิทธิ์ของประเทศไทย ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญมากๆนะครับข้อควรระวังสำหรับการกาบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อมีดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเมื่อตรวจสอบรายชื่อแล้วนะครับได้รับบัตรเลือกตั้งจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเดินเข้าคูหาครับและตรงไปตรงช่องที่มีการจัดเตรียมไว้ให้ครับข้อที่สองนะครับใช้เวลาในการอ่านและตรวจสอบข้อความต่างๆของบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยให้รอบคอบให้ระมัดระวังใช้เวลานานหน่อยก็ได้นะครับข้อที่สามครับสำหรับบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อจะมีช่องอยู่สี่ช่องนะครับช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่บอกหมายเลขของพรรคการเมือง ช่องที่สองนะครับจะเป็นช่องโลโก้ของพรรคการเมืองครับโลโก้ตัวหนังสือมีใหญ่มีเล็กระมัดระวังรอบคอบอย่าสับสนนะครับ ช่องนี้กาไม่ได้นะครับ ช่องที่สามเป็นช่องที่ระบุชื่อของพรรคการเมือง ช่องที่สี่นะครับเป็นช่องลงคะแนนเป็นช่องว่างนะครับที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องกาบัตรชอบพรรคไหนนะครับให้กาในช่องนี้เลยครับช่องนี้เป็นช่องที่สำคัญมากๆทำเครื่องหมายกากบาทแล้วอย่าให้เลยช่องสี่เหลี่ยมนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นบัตรเสียทันทีข้อสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกาบัตรเสร็จทั้งสองใบแล้วนะครับพับให้เรียบร้อยแล้วนำไปหย่อนในกล่องลงคะแนนที่มีการจัดเตรียมไว้ให้ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ อย่าลืมนะครับว่าเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบช่วยกันสอดส่องดูแลการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมครับด้วยความปรารถนาดีจากสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อ ประชาชนครับ